สวัสดีค่ะ ร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าจะพามาดู รีวิวชุด หัวหมู ขึ้นร่อง ติดท้ายรถพรวนดินเดินตามนะคะ ตัวนี้เราจะมาทดสอบกับรถพรวนดินเดินตามขนาด 5 แรงนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล ตัวนี้นะคะก็สภาพ พร้อมใช้งานสวยอยู่นะคะ ก็สามารถ ปรับ ลึกตื้น ในการขุดได้นะคะ แล้วก็ปรับเอียงซ้ายขวาได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันเลยนะคะ นี่นะคะ เหมาะสำหรับการขึ้นร่องนะคะ ปรับลึกปรับตื้นได้นะคะ ขนาดของตัวร่อง ปรับเอียงซ้ายขวาได้เลยตามความต้องการ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ หรือว่าถ้าชอบคลิปของทางร้าน รบกวนกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ